โอ้ ย่อยได้ปะ
ไม่ใช่เอามาแล้วลืมเอง ว่ายังไม่ได้เอามา
ผัด ผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้อง
ทำนี้เสร็จแล้ว
อืม ไปดูเลยนะ YouTube อ่ะ
ถามยังถามนายังชื่อช่อง
โอ้ ย่อยได้ปะ
ไม่ใช่เอามาแล้วลืมเอง ว่ายังไม่ได้เอามา
ผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้อง
ลืม
ผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้อง อืมไปเก่ง ไม่แล้วพี่
ไม่เหรอ
ไฟแห้งแล้ว
กลิ่นหอมฉุยเลย
เอาถ่ายลงในกลุ่ม
ชายน้อยไปวะ
ทำนี้เสร็จแล้ว
ผัดปลาไหลพี่น้องเอ้ย ผัดเผ็ด ปลาธรรมชาติ
พอยัง
ผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้องปลาธรรมชาตินะโอ้
ไป ซอยลูก แล้วเปลี่ยนชุด
โอ้
ได้กินฝีมือมันมือนี่แล้ว
เอาอีหลีแต่มือได้มันกินเหล้าขาวมันมากกว่าบ่ได้กินของมันดอก
เออมันมันไม่ทำให้กินง่ายๆนะไอ้ตัวนี้
แอะแอะแอะอยู่มันเลย ยากมันสิมัน จะฟังพี่ยังไงไม่ถ่ายอยู่
เพราะมันเผ็ดมากอืม
เฮ้ยใครจะกินข้าว
มันมาตอม
จะเอาข้าวครับเนี่ย
แล้วมันก็จะวางไข่
ผัดเผ็ดปลาไหลกันพี่น้อง
ไม่ยังไม่วาง หน้านี้มันไม่วางหรอก
อืม
แซ่บไหม แต่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ด
โอ้กินไปเส้นเดียวเผ็ด
เฮ้ย
เออเฮ้ยจำข้าวกิน
เอานี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่า
ใครกินข้าวก็กินไม่ได้กับแก้มกับแก้ม
เอาเอา
คำสองคำพอมีแห้ง
กระดูกต้องคอยบางกอกเลย
สุดยอด
แซ่บบ่
กินยังไม่ได้ละไหนนอนปี
แซ่บแซ่บแซ่บ ผัดเผ็ดปลาไหลครับ
อื้อหือ
บรรยายด้วย แซ่บ
ทีมงานพ่อบ้านคือเก่า
งานพ่อบ้านคือเก่า
มีแม่บ้าน มาคนเดียว
มาบ้านมาคนเดียว แต่บ้านเหงาเลย
ส่วน
โอ
ช้ำๆชิ้นใหญ่ๆดูสีสันน่าทานมาก
คือ่ตักหลายแท้ โอ้น่าทานใช่ไหม
อ
แซ่บื
ม มามาพี่น้อง
ผักนี่ไง
เอ้ามึงกินบ่นั่น
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เออ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
มีอะไรมั่ง
อืม ตำกุ้งเซปู ตำกุ้งปลา หมึก
ตำกุ้งตำกุ้งมันวะ
บุ้ง นี่อะไรเนี่ย
ตัวกูโพด
กุ้งคั่ว
เบิ่งคือบ่หลายบัดเอามาบ้างหลายคือหลายแนวซะ
อืม คนละอย่างสองอย่างแล้ว
ทีมงาน สอกินเกี้ยง
ไม่จะ เอาอันไหนแล้ว มันจะแซ่บไหม
เดี๋ยวก็ขอว่า
ตำปูเนาะ
ถ้าบ่กินข้าวเหนียว กินแต่ข้าวต้ม ได้เรื่อง อืม นี่ข้าวเหนียวห้างเนี่ย
กิ้งตรงนี้อ่ะ
อืมไปดูเลยนะใน YouTube อ่ะ
ถามยังถามนายังชื่อช่องอะไร
ทีมงานพ่อบ้านนะ
จำได้ไหม อืม
นายท่านถือถือ
อืมในพานขี้กระตือ
นายท่านก็ถือ
นายพรานขี่กระตือกัน มันบ่หาหรอก มันติไปหาเบิ่งไอ้ที่ว่ารถพอมันติดน่ะ
ลากรถพ่อ
เดี๋ยวลงภาพบ่เห็นดอก มันอัน
ต้องถ่ายรถพ่อหนูลงไปด้วยเหรอ
เนี่ยสุด
ลง TikTok แป๊บเดียวคนตามเป็นพันแล้ว ลงอะไรไม่รู้เด็กวัยรุ่นสมัยนี้ ลงไปตั้งนานไม่มีใครดูเลย
เมื่อกินบอกคนนี้ เมื่อจอดเด้
มันตาย
ไว้บอกต้อนะ
ได้
ยังอ่ะ
ขับรถเนาะ คืนอีกละ
ถ้าว่าไปเฮ็ดงานกับว่าได้นอนมาก
สองสามคืนก็ไปรับได้รับอีกอะ
ไม่นอน ไม่นอนที่นี่
นอนก่อนตลอด
โอ้โห เขาต้มอ่ะ
อร่อยไหม
อืม